ผมชื่อมิกนะครับ ชื่อในการถ่ายภาพใช้คำว่า Mixrinho ถ้าใครดูบอลก็น่าจะรู้ว่า Mixrinho คืออะไร ปัจจุบันเนี่ยเป็นช่างภาพอิสระ จะถ่ายภาพโดยปกติก็จะแบ่งกับตัวเองเป็น 2 อย่างก็คือเป็นงานถ่ายภาพเลยก็คืองาน commercial ถ่ายอาหาร ถ่าย pack shot ถ่ายสินค้าแต่อีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่เหมือนแบบใช้หล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจทั้งเหมือนได้เที่ยวไปด้วย เริ่มจากการชอบไปเที่ยว เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนจะชอบธรรมชาติ ชอบภูเขา ชอบแม่น้ำชอบทะเล ก็จะชอบเที่ยว พอเที่ยวมาเนี่ยถ่ายรูปไปถ่ายรูปมาก็จะมีรูปเก็บไว้เยอะเลย ก็ได้เอามาโพสต์ในโซเชียลบ้างไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook ซึ่งมันก็จะใช้งานได้ทีละรูป 2 รูป ไม่ได้สามารถเล่าเป็นเรื่องได้ก็เลยคิดกับแฟนว่าเรามาเปิดเพจท่องเที่ยว ซึ่งเอารูปพวกนี้มาเขียนเล่าเป็นเรื่องได้เป็นสถานที่เป็นกรุ๊ปๆได้ก็จะลงสามารถลง detail ได้เยอะหน่อย อย่างของผมเนี่ยก็ชอบสถานที่ที่เป็นเที่ยวธรรมชาติซะส่วนใหญ่ ส่วนของแฟนที่ทำด้วยกัน ก็จะชอบอะไรที่สดใสหน่อย ไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกไม้คาเฟ่หรืออะไรน่ารักกระจุกกระจิกเนี่ยครับ คือตอนนี้ผมใช้กล้องอยู่ 2 ตัวก็จะมี Lumix S1R จริงๆ ตอนนี้แทบจะใช้ตัวนี้เป็นหลักแหละตั้งแต่ได้ตัวนี้มา กับอีกตัวหนึ่งที่เมื่อก่อนใช้แล้วก็มีตอนนี้ใช้เป็นกล้องสำรองบ้างคือ Lumix GX8 สิ่งที่ต่างกันคือ S1R เนี่ยเป็นกล้อง full frame กล้อง full frame ก็คือคุณภาพอะสุดทุกทาง ใช้ยังไงก็มั่นใจว่าไม่พลาดสำหรับ S1R ตัวนี้นะครับ แต่ GX8 ข้อดีของเขาก็คือเล็กเบาสบายพกง่ายติดตัวใส่กระเป๋าเล็กๆไปได้ ถ้าเลือก Lens ได้ตัวเดียวผมก็มักจะเลือก Lens normal zoom อย่าง S1R ก็จะใส่กับ 24-105 ก็คือถ่ายได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นวิวภาพกว้างภาพแคบ ถ่ายคนถ่ายอะไรได้ทุกอย่างเลย แต่ถ้าให้เลือกได้หลาย ๆ ตัวก็จะเลือกตามสถานการณ์เลยอย่างสมมุติไปถ่ายทะเล ไปถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวผมก็จะชอบใช้ช่วง tele หน่อย 70-200 หรือว่าไปถ่ายไปดูวาฬอะไรเงี้ยครับก็ใช้ช่วง tele แต่ถ้ามาถ่ายที่ในคาเฟ่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็จะชอบใช้ Lens fix แบบ fix 50 ที่ละลายหลังสวยๆ ภาพคมๆ อย่างแรกเลยพอพูดถึง S1R เนี่ยผมรู้สึกว่า ใช้แล้วมั่นใจ ไม่ว่าถ่ายอะไรก็จะไม่ค่อยพลาดครับ ก็คือเหมือนแบบเขาจะตอบโจทย์ทั้งในระบบการโฟกัสที่รวดเร็ว คุณภาพภาพที่ดี ถึงแม้จะบางทีถ่ายมืดมานิดนึง ถ่ายสว่างไปหน่อย คุณภาพไฟล์ RAW ที่ให้มาดีมาก หรือว่าถ่ายมากว้างไปนิดนึง เราจะ crop เข้าไปคุณภาพภาพก็ยังเหลือเฟือเลย ส่วนฟังก์ชันที่เอาไปใช้งาน outdoor ที่ชอบมากๆก็คือ High Resolution Mode คือวันนั้นก็คือเขาต้องการจะถ่ายภาพ องค์พระพุทธชินราชเนี่ยครับให้สวยๆ เพื่อเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของวัด เขาจะต้องเคลียร์ข้างหน้าของออกหมดเลย แล้วก็ปิดโบสถ์ตอนกลางคืนเพื่อให้ถ่าย กล้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์โดยการถ่ายปุ๊บ พอได้ภาพมาขนาดเกือบ 200 ล้านพิกเซล โดยใช้โหมดเนี่ยครับ ก็คือสามารถเอาไปขยายได้คมทุกรายละเอียด หรือว่าจะไป crop ใช้บางส่วนก็ยังได้อยู่ครับ สิ่งที่ประทับใจก็คือได้พบเจอวัฒนธรรมใหม่ๆได้พบเจอผู้คนได้ไปในสถานที่ที่ไม่คิดว่าเราอยากจะไปเคยมองว่าที่เนี่ยแบบรู้สึกว่าไม่น่าไปไม่มีอะไรเลยแต่ไปถึงก็แบบบางทีก็เปลี่ยนความรู้สึกไปเลยหรือว่าได้เจอคนได้ลองทานอะไรใหม่ๆได้เปิดใจลองอะไรใหม่ๆทั้งๆที่อาหารจะรู้สึกว่ามันไม่น่ากินไม่ควรจะกินได้เราก็เปิดใจลองกินแล้วก็ไม่ตัดสินเขาว่าอันเนี้ยดีหรือไม่ดี การได้ไปเที่ยวเนี่ยยังไงก็สนุกเพราะว่าเหมือนเป็นการได้พักผ่อนผมก็มองว่ามันเป็นงานอย่างหนึ่งก็คือไอ้งานเนี่ยคือมันต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเราไปทริปเนี้ยเราจ่ายกับทุกอย่างไปทำยังไงให้มันไม่เจ๊งอะทำไงให้ได้รูปสวยอย่างที่เราอยากได้แล้วก็มันจะมีการแก้ปัญหาตลอดเวลาว่าถ้าไปแล้วมันไม่ได้เราจะต้องทำยังไงให้มันได้หรือถ้ามันยังไม่ได้เราจะเอาอะไรมาแทนมันได้ผมว่ามันก็เหมือนกับทุกๆงานที่มันต้องมีความรับผิดชอบสำหรับงานนั้นๆมากขึ้นคือไปแล้วต้องสวยต้องได้อันนี้พอมันเป็นงานแต่ถ้าไปแล้วทำเพจท่องเที่ยวเพื่อไปเที่ยวยังไงก็มีความสุขครับ